ครับคลิปนี้เราจะมาดูการเช็ค มือถือ OPPO ด้วยรหัสลับกันนะตัวนี้เป็นมือถือรุ่นใหม่นะครับแต่ก่อนเนี่ยมือถือรุ่นเก่าของ OPPO จะใช้รหัสดอกจัน sharp แปดศูนย์แปด sharp เนาะนะครับเนี่ยจะกดแบบนี้นะครับดอกจัน sharp แปดศูนย์แปดดอกจันเอ่อ sharp แบบนี้นะแต่ว่ามือถือรุ่นใหม่เนี่ยมันใช้รหัสนี้แล้วไม่ได้นะครับต้องใช้รหัสใหม่อีกตัวหนึ่งทีนี้รหัสใหม่คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน รหัสใหม่จะเป็นดอกจัน sharp แปดเก้าเก้าแล้วก็ sharp นะแบบนี้นะครับเนี่ยจากนั้นมันจะเข้าสู่โหมดโหมดทดสอบหรือโหมดเช็คเครื่องนะครับหรือโหมดลับนั่นเอง ซึ่งในโหมดนี้เราเช็คอะไรได้บ้างนะครับหน้าแรกจะเป็นลักษณะหน้าหน้าควบคุมทั้งหมดเลยนะครับจะเป็น เราสามารถสั่ง test แบบ automatic ก็ได้นะครับ automatic เนี่ยมันจะไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ ซึ่งการ test ของมันเนี่ยถ้าเรามัน test เสร็จเราจะมีกดฟาวหรือกดโอเคผ่านได้นะ แต่ว่าเราสามารถกดทดสอบแบบ manual ได้นะครับ manual test เนี่ยนะครับ อ่าอันแรกเลยหน้านี้เราสามารถดูซอฟต์แวร์เวอร์ชันก็ได้นะครับอันนี้เวอร์ชันของมือถือนะเช่นโมเดลอะไรนะครับตัวนี้เป็น OPPO วี เก้า นะครับเออ OPPO เอ เก้า สองศูนย์สองศูนย์ นะตัวนี้ นะครับ Android เก้า แล้วตัวนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ แต่ทีนี้เราสามารถเช็คแบบ manual ได้นะครับกดเข้าไปที่ manual test ตัวนี้ อ่าในในที่นี้นะครับอันแรกเลยก็จะเป็นเช็คเกี่ยวกับหน้าจอนะครับหน้าจอ Screen Unit Test อ่าลองกดเข้าไปดูเนี่ยเราสามารถเช็คสีของจอได้ว่าสีโอเคไหมนะครับ สีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาสีอะไรต่างๆกันไล่ระดับสีเนี่ยนะครับ เนี่ยเราสามารถทดสอบได้ นะครับซึ่งถ้าสีมันเพี้ยนเราก็ สามารถเช็คได้ตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับมันตัดไป ทีนี้หลังจากเราเช็คเสร็จเนาะอันนี้คือหน้าแรกนะนะครับ ต่อมาหน้าที่สองครับเลื่อนตัวนี้ด้านบนเลื่อนมามันจะมี device debug นะครับเราสามารถเช็คได้ตัวนี้ เช่นเช็ค small board นะครับอ่าเช็ค key test อ่า keypad test keypad ก็เช็คเกี่ยวกับปุ่มครับเนี่ยมันจะมีปุ่มปุ่ม volume up volume down ปุ่ม power นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงอะนะครับอ่าเช่น volume up นะครับ volume up ก็คือเพิ่มเสียงครับกดเข้าไปปั๊บเนี่ยถ้ามัน test ได้มันก็จะตัวนี้มันจะหายไป กด test volume down ครับปั๊บเนี่ยปุ่มทำงานดีไหมถ้าทำงานได้มันก็ตัดไปปุ่ม power นะครับปั๊บเข้าไปเนี่ยครับ อ่าก็คืออันนี้การการเช็คแบบ ทดสอบคีย์นะครับต่อไป touch screen ครับ touch screen touch screen คือการสัมผัสหน้าจอนะ เราสามารถทดสอบได้โดยการกดปุ่มด้านบนตัวนี้นะครับอ่าลองดูตัวแรกนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับลองเอามือลากดูครับเนี่ยมันจะมีเส้นโผล่ขึ้นมาถ้าเส้นขาดแสดงว่า touch screen เรามีปัญหาละนะครับ อ่าลองลากเล่นดูครับลากเล่นดู อันนี้คือการทดสอบ touch screen นะครับ ทดสอบ touch screen หรือการสัมผัสของหน้าจอ โอเคไหมนะครับ เนี่ย ถ้าเราเช็คแล้วว่าโอเคก็แสดงว่าจอเราก็ยังยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าสัมผัสแล้วมันมีปัญหา อันนั้นก็คือต้องต้องได้เปลี่ยนจอใหม่ละนะครับ อันนี้คือการทดสอบทัชสกรีนนะครับ ก็มีหลายตัวนะนะครับ เป้าหมายของคลิปนี้คือ แนะนำเกี่ยวกับการเข้ามาทดสอบนะครับ โดยใช้รหัสลับนะพอท่านเข้ามาท่านก็ลองไล่ดูครับ ทดสอบเกี่ยวกับ Camera การทดสอบก็คือเลื่อนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นหน้าเป็นหน้าให้เลยนะครับ Camera rear camera นะครับ กล้องหลังนะครับ พวก front camera เนี่ยก็อันนี้กล้องหน้า camera test อะไรพวกเนี้ยลองไล่เล่นดูดูทีละตัวนะครับ นะอันนี้ลองไล่เล่นทีละตัว media debug นะครับ ทดสอบเกี่ยวกับ media เช่น Echo Test พวกหูฟังพวก อะไรต่างๆ mic test พวกเนี้ยนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ พวก แอล ซี ดี แอล ซี ดี ก็คือจอนะครับนะที่ผมทดสอบให้ดูรอบแรกนะครับเนี่ย มันจะทดสอบได้หลายได้หลายอย่างนะ ก็ลองเข้าไปดูครับ ลองเข้าไปทดสอบดูสำหรับใครที่ใช้มือถือ OPPO นะ ส่วนมือถือ Realme ก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าอ่า Realme ก็เป็นลูกของ OPPO อาจจะใช้รหัสเดียวกันหรือเปล่า ต้องต้องลองทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ดอกจัน sharp แปดเก้าเก้า sharp นะ นะครับ แต่ก่อนจะเป็นดอกจัน sharp แปดศูนย์แปด sharp sharp ก็คือสี่เหลี่ยมนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือการเข้าไปทดสอบนะครับ เนี่ยทดสอบเกี่ยวกับการโทรนะครับ call call test ก็คือพวก ทดสอบเกี่ยวกับการโทร อ่า ซิม SIM card test อ่าลองกดเข้าไปดูครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ SIM card ก็เจอนะครับ ซิมหนึ่งซิมสอง นะครับ SIM lock test อันนี้ อันนี้ก็ไม่ ไม่ได้ทดสอบเนาะนะครับ other มีหลายตัวนะครับ ลองลองเข้าไปทดสอบดู นะครับ โอเคครับ ท่านไหนที่อยากทดสอบมือถือตัวเองว่าทำงานโอเคดีไหมก็ลองเข้าไปในโหมดนี้นะนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์แหละนะครับสำหรับท่านไหนที่ มือถือมีปัญหา เช่นบางทีเนี่ยเราโทรออกแล้วจอมืดเนี่ยลองเข้ามากด ทดสอบเกี่ยวกับพวก G sensor พวกนี้นะครับ G sensor นะครับเนี่ยมันจะทดสอบว่าการทำงานโอเคดีไหมอะไรพวกเนี้ย นะครับ อ่าซึ่งเซ็นเซอร์ของหน้าจอมันจะอยู่แถวนี้ครับ มันจะอยู่แถวนี้ เวลาเราโทรออกแล้วมันจะดับอัตโนมัติ เพราะว่าอะไรมันจะพยายามประหยัดแบตเนาะ นะครับ อันนี้คือการเข้าทดสอบโหมดลับของมือถือ OPPO นะครับ รุ่นใหม่เนาะ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ